Good morning ครับ ตั้งแต่เมื่อวานละ <coughs> ฝนตกไม่หยุด จนป่านนี้ก็ยังตกไม่หยุด ตั้งแต่ตากถึงกรุงเทพตกปล่อยๆตลอดทาง มันตกทั่วประเทศเลยนะ วันนี้ลูกค้าก็จะเอาของด้วย เอาเยอะด้วย ไม่รู้จะส่งได้ป่ะฝนตกตลอดเลย มันคงตกทั่วไปหมดแล้วครับ ดูสิครับ น้ำท่วมจากฟ้าครูบาอาจารย์เคยทายว่าปีนี้ว่าน้ำมันจะท่วมจากฟ้า ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเตรียมการยังไง ครับไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริงเลย ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพอีกครั้งนี้ปวดหัวเลยเนี่ย นะ ไม่ใช่น้ำรอระบาย มันไม่มีฝีมือในการบริหารจัดการมากกว่านะ ปล่อยให้ท่วมซ้ำซากเอางบประมาณเงินมาผ่านเล่น ตกไม่หยุดจริงๆครับเห็นไหมครับ เยอะมากนะ พูดถึงเรื่องดอกไม้นะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ดอกไม้สี สีม่วงขาวอ่ะเหมือนหน้าบ้านผม สีม่วงขาวอ่ะมีสีม่วงกับสีขาว สีม่วงขาว ตามหลักฮวงจุ้ยมันหมายความว่าเงินทองนะครับ การมีเงินทอง ปลูกทิศไหน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับของบ้าน หน้าเพลินหน้าบ้านผมหันไปทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ ก็เลยปลูกหน้าบ้านได้ คุณก็ยืนกลางบ้านคุณอ่ะ แล้ววัดเอาเข็มทิศมาวัดดูว่าตะวันออกเฉียงใต้อยู่ทิศไหน ก็ปลูกดอกไม้สีม่วงกับสีขาว ม่วงขาวนะครับ สีม่วงขาวคือเงินทอง ดอกไม้มันจะมีพลังในตัวเองนะมันจะดึงดูดเงินทองและโชคลาภเข้ามาและทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันเป็นทิศขุมขุมทรัพย์ของบ้านนะครับ ถ้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านคุณมันเป็นห้องน้ำ ก็ คุณก็ไม่มีเงินเนี่ยห้องน้ำห้องน้ำเป็นจุดรั่วของของของทรัพย์นะครับ ทิศตะวันออกของบ้านเป็นเรื่องของรายได้ประจำฮะรายได้ประจำพวกเงินเดือน หรือว่าค้าขายเป็นรายได้รายวันอย่างเงี้ย ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศขุมทรัพย์เป็นทิศของเงินเก็บนะครับ ส่วนทิศใต้เป็นเรื่องของเงินในอนาคตนะครับ ไอ้พวกที่ชอบเอาเงินในอนาคตมาใช้พวกชอบรูดบัตรเครดิต หรือไปกู้มาใช้สุรุ่ยสุร่ายอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปดูว่าทิศใต้ของคุณเนี่ยมันเว้าแหว่งไหมเป็นห้องน้ำไหม นะครับ ถ้าถ้าเป็นพวกเนี้ยคุณจะมีคุณจะเป็นประเภทเอา รายจ่ายในอนาคตมาใช้ก่อนนะครับ วิธีแก้มีไหมมีครับนะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลนะครับ คุณก็ต้องเอาซินแสไปดูอะนะ แต่ถ้าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นตามหลักฮวงจุ้ยตามหลัก เบญจธาตุเรื่องวงจรธาตุนะครับ ถ้าใครไม่รู้เข้า Google ศึกษาขี้เกียจอธิบายนะครับ ถ้าถ้ามันเป็นห้องน้ำคุณจะลดพลังของห้องน้ำห้องน้ำมันเป็นธาตุน้ำใช่ไหม เราก็ต้องเอา ดินที่ดินตัวแทนของธาตุดินอย่างเช่นเอาก้อนหินไปวางนะครับ ดินที่ธาตุน้ำน้ำนะเอาก้อนหินไปวางไว้ในห้องน้ำสักก้อนหนึ่งตรงรูระบายน้ำเพื่อสกัดการรั่วไหล หรือเอาต้นไม้นะฮะต้นไม้เนี่ยไม้มันข่มน้ำคุณเอาต้นไม้ใส่กระถางเล็กๆใส่แจกันเล็กๆไปไว้ในห้องน้ำนะครับ เพื่อไปลดทอนพลัง การรั่วไหลของของเงินนะครับ แล้วก็เปิดไฟทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง แสงสว่างนี่เป็นตัวล้างพลังอัปมงคลที่ดีที่สุดนะครับแสงสว่างกับเสียงนะครับบ้านไหนที่มันมืดๆครึ้มๆอ่ะไม่ดี บ้านผมนี่เปิดไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ คุณคิดเอาเองว่า ถ้าคุณไปอยู่ในที่มืดๆที่เปลี่ยวๆอย่างเงี้ยแล้วบ้านคุณมืดไม่มีแสงสว่างใช่ไหมคุณจะกล้าเข้าไหม แต่ถ้าพอมันมีแสงสว่างคุณก็กล้าเข้าไงเนี่ยหลักการมันก็มีเท่านี้ครับแสงสว่างคือตัวล้างพลังอัปมงคลนะครับ กับเสียงเสียงให้เป็นเสียงปรบมือเสียงเพลงก็ได้เปิดวันละ วันละครั้งเนี่ยเหมือนบ้านผมก็เปิดเพลงทุกวันเบาๆเพราะๆนะครับเพื่อกระตุ้นความเป็นมงคลในบ้านคือให้มีชีวิตชีวาเนี่ย นะบ้านผมนี่รายล้อมด้วยธรรมชาติมีนกบ้านไหนที่พลังฮวงจุ้ยดีอาจารย์บอกมันจะมีสิงสาราสัตว์มาบ้านผมนี่นกเยอะมากเออตอนนี้วันนี้ฝนมันตกนะครับน้ำกำลังจะท่วม นะเดี๋ยวสักพักก็มันก็จะรอระบายมันไม่ใช่รอระบายหรอกมันมันไม่เพิ่มเครื่องสูบน้ำมากกว่านะมันสูบไม่ทันมันก็สูบได้มันไม่สูบมัน มันต้องให้เกิดปัญหานิดนึงเพื่อเบิกงบมาเพิ่มเติมกินงบประมาณกันนะเรื่องปกติของระบบราชการไทยนะครับ เอาดูเอานะครับ ก็ลองไปแก้กันดูนะครับเรื่องห้องน้ำเอาก้อนหินกับต้นไม้ไปไว้แล้วก็เปิดไฟไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องไปเสียดายค่าไฟครับคุณเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ได้บ้านผมใช้หลอด แอล อี ดี ข้างหลังอ่ะเปิดไฟยี่สิบสี่ชั่วโมง แอร์สามตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงค่าไฟเดือนหนึ่ง สามถึงสี่พันบาทเองไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพราะมันเป็นรุ่นประหยัดไฟหมดแล้วเทคโนโลยีไปไกลแล้วคุณเอ้ย โอเคครับสวัสดีครับ ออเดอร์เข้าครับออเดอร์เข้า
ล้านกรัมหนึ่งโหลนะคะค่ะ ถุงทอง ถุงทองอ่ะแปดยาแก้ไอใช่ไหมคะ
นี่ครับเขาเรียกว่าขายแบบไม่ขายฮะผมมาถึงจุดที่ขายแบบไม่ขายแล้ว
หนึ่งโหล ค่ะ
ลูกค้าหมดก็สั่งนะครับขายแบบไม่ขายนะเขาไว้เนื้อเชื่อใจเราหมดแล้ว นะครับ น้ำผุดครับน้ำผุด ไงติ๊กสบายดีไหม
เต้าหู้
จะให้ลูกค้าดูหน่อยไอ้เพิ่งหลบไอ้เพิ่งหลบ บ้านผมใช้แรงงานเด็กเห็นไหมแรงงานเด็ก ตัวเล็กครับไอ้ตัวเล็ก อ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ภรรยาหน่อยขายแบบไม่ได้ขาย นี่ออเดอร์นะออเดอร์เพียบนะ ถามหน่อยเถอะ เธอไม่ได้โทรหาลูกค้าขายของให้ลูกค้ามากี่ปีแล้ว
อ๋อหลายปีแล้วค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะโทรมาสั่ง
ขายปี นะ
สั่งเองมากกว่า เมื่อเขาขายหมดเขาก็โทรมาสั่ง นานๆถึงจะได้โทรไปถามออเดอร์ลูกค้าทีนะคะ
เห็นไหมครับขายแบบไม่ขายสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับลูกค้านะเขาหมดเขาก็สั่งซ้ำเท่านั้นเอง
ลูกค้าลูกค้า
ไม่ไม่ได้โม้นี่ออเดอร์เอาบิลโชว์กี่ใบไว้เนี่ย เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยว
อันนี้รายการ รายการส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ
เออ แวบๆให้ดูแวบๆไม่ได้เดี๋ยวเขารู้จักลูกค้าเรานะเราแวบๆนะ นะโอเคนะครับสวัสดีครับ